อ่าพี่โจ้เข้ามาด้วยลุงพลอยู่นี่ครับ
อันนี้ตอนนี้
ให้มอบให้
โอ้พอดีบางนิด
พอดีบาง
ไปพ่อหมุนหมุนเข้าไปพ่อ
ครับทนายตั้มครับแล้วก็
อ๋อนี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะดอกไม้ช่อใหญ่นะคะอ๋อมีให้ลุงนะคะ แล้วก็ท่านทนายนะคะ
เป็นแล้วก็ให้ทนายสองท่านค่ะสามท่านบอก
ทนายตั้มนะคะ แล้วก็ทนายอีกท่านหนึ่งนะคะ
โอ้นี่มีของฝากเต็มเลยเนี่ย
อะไรน่ะ
อันนี้
น่าจะเป็น
ให้ให้ทนายนะครับ
โอ้หมูยอ
ครับครับครับ
คนละถุงนะฮะ
ได้ได้
เบียร์แล้วก็ของทนายรัชพลที่มาสาม
อ่าโอเค เอาคนละสามถุง
คนละสาม
ใส่
จากใครจากใครเร็วจากจากพี่ออกัสครับผมพี่ออกัส
ขอบคุณมากครับ
เรารอลุ้นกัน โอเคนะครับ โอเคครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวลาเลยดีกว่านะก็วันนี้ก็ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปส่วนหนึ่งแล้วแหละเดี๋ยวเราก็นัดกันอีกทีก็วันที่ 8 นะครับ ก็เดี๋ยวเอ่อขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างดีเลยมาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ ก็ได้เพื่อนใหม่เป็นตาชาญนะผมอะ
เพื่อนใหม่เป็น
รู้ว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะพาผมไปเอ้ยเดี๋ยว add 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 เอามาเลยนี่นี่มามา add เลยตอนนี้
ถ่ายคลิปอยู่
เขามีสายเครื่อง เออไว้คุยกับ
ยังไม่รู้เลย add ไลน์ว่า add ยังไง
มึนตึ๊บบ่ลุง
ก็เลยเอายกให้เอาไปเพิ่งจะมีลายวันนี้นะก็ฉลองลายป้ายแดงเลย
นี่ผมต้องศึกษาเยอะเลยนะ
มีมีแล้ว
ไม่ add ลง add ไลน์ผมยังทำไม่เป็นเลยตาชาญบอก add ไลน์ให้ด้วยนะ
add add ไลน์ไปเลยเนาะ
ตาเพิ่งจะ add เป็นวันนี้
ลายจริงๆว่าซั่น
ร้ายจริง
เพื่อนผมยังถามเลยกดยังไงเพิ่มเพื่อนยังไงยังยังไม่เห็นช่องเลยว่าอยู่ตรงไหน
ใช่แต่ชายไม่มีเน็ตไม่ได้ให้ให้ป้าแตน
ก็เลย add บ่ได้
ส่งส่งมา สรุปแล้วนะครับ ตาชาญส่งโทรศัพท์ให้ผมโดยที่ตาชาญไม่มีเน็ตนะครับ เพื่อนใหม่ผม
ๆ เพื่อนใหม่
เออเดี๋ยวตาชาญอัดคลิปไปก่อน เดี๋ยวค่อยแนะนำป้าแตนแนะนำเพื่อนเป็นไหม
ได้ได้เดี๋ยวให้เมเดให้พี่เมย์ทำให้
ได้เอาไปแล้วทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับรักรัก
เอ้
โอ้โหโอ้โหลานะครับลานะครับ ขอกอดทนาย
เพื่อนใหม่ทนายเนาะ
เดี๋ยวครั้งหน้าไปเราไปเอาใช้ทนายตั้มอีกแล้วใช้ผมถืออีกแล้ว
ใช้
ตาชานไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ใช้ทนายเลย โอ้โห
แล้วแล้วที่สำคัญนะครับ ตาชาญไม่ได้กดอัดไว้ด้วยครับ ตาชาญไม่ได้กดอัดไว้ด้วย
ว้าว
เราต้องเริ่มใหม่ได้
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคลิปของคนอื่นได้ เอาไปก่อนทุกคน
จ้า
สวัสดีครับเจอกันครับเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อทนาย จ้า
ลุงพลนะ
ลุงพลโชคดีนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
เดินทาง
โอ้ยบ้า
ครับไปครับสวัสดีครับ
ครับพี่เบียร์โชคดี
ค่ะ
ขับรถไม่ต้องรีบนะครับแปลงไม่แซงครับ
บ๊ายบาย
จ้ากำลังจะกลับไปจ้าพี่จ้าออกรถแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้ตั้มกลับไปแล้วอ่ะงานยังไม่เสร็จเลยใช้ผมทำต่อย
ไปแล้วนู่นอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
เนี่ยครับหัวหน้าครับ
เอาเหรอหัวหน้าเหรอไปไปไปสายกันต่อไปสายกันต่อยังไม่เสร็จ
อ่าเปล่าแกง
เดี๋ยวไปสาย
เอา
เอาเดินทางไปสายกันต่อครับพี่น้อง
ได้ได้ลืม
ไป
ครบไหมครับ
บรรยากาศนะคะหลัง
ครบไหม
เสร็จนะคะ
ทนายตั้มก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วก็จะไปศาลที่ศาลต่อนะคะ
ก็เหลือทนายรัชพล
ก็เหลือรับไอ้ทนายรัชพล
ทนายตั้มก็มอบหมาย
เอารถสามล้อได้
งานนี้ให้ทนายรัชพล
ของแม่ค้าอยู่แถวนั้นนะ ก็เสียดายลืมอัด
โนโมมาแต่ว่าว
ไปที่ศาล
เจ้าก็ได้ฮอดบ่เปิดอัด
ตาชานไม่ให้ตาชานนั่งอย่างนั้น
โอ้โห ดีใจเราตกใจบ่ผู้
แล้วพี่เองก็ได้
ไม่ควรเป็นทนายแล้วตาตื่นเต้นจนลืมนะคะ
ลืมเอ่ออัดคลิปเลยอุตส่าห์
ตาชาญดีใจ
บ่ที่แรกที่แรกนะเอาแล้วอันเราจะเปิดว่าซั่นเราจะ
เออเราจะเปิด
กดอันนั้นไว้กดอันสต็อปไว้ซะก่อนว่าซั่น
อ่าไปนะเลยให้ลืม
บัดเจ้าบัดเจ้า
ที่เอาจกเยือ
ขอลายหน่อยขอลายหน่อย
ลืมเลย
เป็นคือเดียว
เบิ่งเบิ่งบาดนี่อัน
โอ้
เออ กอดหน่อย เอาว่าจะให้เขาถ่ายคลิปให้ถ่ายไป
ดื่มเสียอารมณ์บ่ปู
ให้เขาให้เขาได้
อยากอยากได้แต่ไล่เว้ย ลืม
เสียอารมณ์บ่ปู
เป็นเพอมีเป็นเพอ
ปูนี่ก็เก่งนะบางอาจใช้ทนายบางอาจใช้ทนายถือกล้อง
ใช้ทนายตั้ม
เออ
ถ่ายคลิปนะวันนี้นะ
เก่งไหม
เมื่อวานเมื่อวานก็ทนายถ่ายให้ทั้ง
นั่นแหละ ใช้ทนายถ่ายคลิปทั้งวันเลย
ทั้งวันเลย
ไม่ธรรมดานะตาชาญเนี่ย
ธรรมดานะ
มีเพื่อนนะคะ เป็นถึงระดับทนายนะคะ
ไม่ใช่
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ข้อข้อได้ติ
อ่าไม่ใช่
ไม่ทนาย
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ตั้งแต่
ไม่ใช่ข้อข้อได้
เมื่อวานนี้นะ
ก็
เมื่อวานนี้
ก็อย่าลืมนะคะ
เมื่อวาน
พี่พีสกินนะคะ
เมื่อวานมี
นะคะ
อ่า
เออนะคะ
ประธานมีไลน์ไหม
ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้หกนาทีได้ไหมพี่
ทำไมไม่ให้เขาทำ
หกนาทีพอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหกนาทีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้บอ
ให้เขาทำให้
จบยังอ่ะ ยัง
ยัง
ยังก็คุยไปเลย เรากำลังจะไปไหนต่อ
ถ้าหกนาทีแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ค่าแรงบอก
ไม่โฆษณามันก็ได้น้อย
ได้นิดหน่อย
เอาให้มันได้ครบแปก็เล่ากันไปเนาะเราเดินทางมาถึงไหนเนี่ยสายไปเลย ตอนนี้กำลังเดินทาง
เขาจะชายหาคุณพี่อ่ะ
อ๋อครับ ตรงไป
ตรงไปตรงไป
ตรงไปนะครับ ตรงไปอ่าไฟแดงหน้าเลี้ยวขวานะครับ
ไฟแดงหน้าเลี้ยวขวานะคะ
ไฟแดงหน้าเลี้ยวขวา
ตำแหน่งของคุณตำแหน่งของคุณก็บอกให้กดไม่กด
ร้อยห้าสิบเลี้ยวขวาสิริสิริสิริบอกทางด้วยนะ
เลี้ยวขวา โอ้ยมาครับ
เด้อ
ระดับนี้ต้องเปิดอิสิริอีก
อ่าระดับไหนอ่ะ
ระดับนายพันพูนนี่
โอ้โหขอจบคลิปแค่นี้นะคะ นายพันค่ะ